อ้าวสวัสดีครับนักเรียน ก็ กลับมาเจอกันอีกรอบนะครับ กับวิชาการเขียนแบบ เบื้องต้นนะครับนะจากที่เราทำงานกันไปแล้ว สอง ชิ้นงานนะครับ มีอะไรกันบ้างเอ่ยอ่ะมาทวนดูนิดนึงนะครับ ปึ๊บ อ้อ นะครับ อ่ะนะครับ อันนี้เป็นงานชิ้นแรกของนักเรียนนะครับ ก็คือ การอะไรครับ ตีกรอบ นะครับ ครูนับให้เลยว่าเป็นงาน หนึ่ง ชิ้นเนาะนะครับนะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งงานชิ้นที่หนึ่งนะครับ การตีกรอบนะครับ งานชิ้นที่สองนะครับคือ สร้าง Title Box นะครับทำกล่องข้อความนะครับ หรือ Head งานนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับตามขนาดที่เราคุยกันไว้นี่ตามนี้นะครับนะอ่ามองเห็นไหมนะครับนะมีอะไรบ้างกล่องข้อความนะครับ มี ชื่อโรงเรียน ชื่อเราชั้นเลขที่นะครับ ชื่องานนะครับ วันที่แล้วก็จำนวนแผ่นนะครับ อันนี้ก็คืองานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ที่นักเรียนจะต้องส่งมาให้ครู ซึ่งมีคนส่งมาแล้วล่ะนะครับ ครูก็เห็นละนะครับ ในกลุ่มไลน์ก็ thank you นะครับ ที่ส่งงานมานะครับนะหวังว่าจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดนะครับ แต่งานนี้มันหมูอ่ะเนาะมัน แผ่นที่หนึ่งอ่ะนะครับเอ่อมีหนึ่งแผ่นนะครับ จากทั้งหมดหนึ่งแผ่นนะครับนะโอเค มาถึงวันนี้นะครับ เราก็จะมา เดินหน้าต่อลุยต่อนะครับ ว่า เราจะทำอะไรกันต่อไปนะครับนะ การเขียนแบบเนี่ยนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยสิ่งที่จะต้อง ให้นักเรียนฝึกฝนก็คือเรื่องของการใช้เครื่องมือนะครับ คือต้องรู้จักการใช้เครื่องมือให้ให้ถนัดให้คล่องนะครับนะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ครูจะให้งานนักเรียนนะครับ แอบบอกนิดนึงว่าเยอะนะครับ เยอะมากนะครับนะ <laughs> ทำใจไว้เลยนะครับ โอเค นี่คืองานครั้งที่สามนะครับนะงานครั้งที่สามนะครับ ดูชื่องานใกล้ๆก่อนนะครับ ชื่องานการเขียนเส้นร่าง เส้นร่างนะครับ แบบวัดระยะนะครับ เส้นร่างหมายความว่าไง เส้นร่างก็หมายถึงเส้นที่เราจะเขียนก่อนที่จะลงมือเขียนเส้นจริงนะครับนะ เส้นร่างก็คือเส้นเบาๆนี่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับนี่นะครับ ที่เราร่างไว้ก่อนที่จะเขียนจริงตามนี้นะครับนะอ่าเนี่ยอย่างเช่นเส้นรองบรรทัดของการเขียนตัวหนังสือเนี่ยนะครับ นี่คือเส้นร่างนะครับนะอ่าอันนี้ต้องฝึกเขียนนะครับ เพราะว่า ครูเดาเอานะครับ จากคิดว่าตั้งแต่นักเรียนเรียนหนังสือมาเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้ ยังไงอะตั้งใจจะเขียนแบบก็คงไม่ได้คิดถึงเส้นร่างเลยก็คงตะบันเลยนะครับ ก็ให้นึกถึงตอนเราจะร่างเขียนรูปนะครับนะก็มีเส้นเบาๆก่อน แต่เส้นในการเขียนแบบพวกนี้เราจะไม่ค่อยลบทิ้งหรอกนะครับ ถ้ามันไม่รบกวนเรานะครับอ่ะ เส้นร่างในวันนี้ที่เราจะให้นักเรียนเขียนนะครับ จะมีทิศทางของเส้นเนี่ยนะครับอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง ก็ประมาณสี่นะครับนะสี่ทิศทางนะครับนะผมให้คุณทำสี่แผ่นนะครับแต่ทิศทางของเส้นก็จะประมาณห้าทิศทางนะครับอันที่หนึ่งก็คือเส้นตั้ง นะครับเส้นตั้งนะครับอันที่สองก็คือเส้นนอนอันนี้ง่ายนะครับเส้นตั้งกับเส้นนอนนะครับนะอันที่สามนะครับ อยู่ที่แผ่นที่สองนี้นะครับนะเป็นเส้นเอียงนะครับสี่สิบห้าองศานะครับเพื่อให้นักเรียนจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้นักเรียนเนี่ยฝึกการ ใช้เครื่องมือใช้ฉากปรับใช้ฉากปรับมุมในมุมสี่สิบห้าองศานะครับย้อนไปย้อนมานะครับเราก็จะมีเทคนิคของการถ่ายระยะแทรกเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวจะสาธิตไปแล้วก็สอนไปนะครับนะอันนี้คือสี่สิบห้านะครับแผ่นที่สามก็คือเอ่ออันนี้จะเป็น หกสิบนะครับหกสิบองศาทั้งด้านไปและด้านกลับนะครับนะ นะทั้งด้านไปและด้านกลับก็คือหกสิบองศาแล้วเมื่อมีหกสิบแล้วก็ต้องมีสามสิบนะครับสามสิบองศาทั้งด้านไปทั้งด้านกลับอันนี้คือเนื้องานทั้งหมดนะครับนะก็คือสี่แผ่นนะครับสี่แผ่นงานนะครับที่เราจะมาสาธิตกันวันนี้นะครับนะอ่ะเพื่อ ดูจากเนื้องานแล้วเนี่ยมันเยอะนะครับนะเพราะนั้น อย่าเสียเวลานะครับนะแล้วที่สำคัญครูก็ตัดต่อไม่เป็นนักเรียนก็ต้องเอาวิดีโอนี้ไปดูแบบยาวๆนะครับแล้วก็ ฟีดฟีดไปข้างหน้านะครับนะอ่ะโอเคเริ่มเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ ติดกระดาษเรียบร้อยแล้วนะครับนะติดกระดาษเรียบร้อยแล้ว ต่อมาขั้นตอนต่อมาก็คือตีกรอบนะครับนะตีกรอบเหมือนเดิมนะครับนะ เอ่อเราวัดระยะนะครับจากด้านซ้ายนะครับขอบด้านซ้ายมานะครับ สองจุดเจ็ด ตรงนี้ครูจะไม่ซูมไม่อะไรแล้วนะครับเพราะว่า นักเรียนน่าจะคล่องละโอเคเดี๋ยวขออนุญาตหยิบแว่นแป๊บหนึ่งใส่แว่น อืมครูต้องซูมแว่นตัวเองนะครับนะอ่ะ สองจุดเจ็ด นะครับครูได้แล้วนะครับ ปึ๊บนะครับลากเส้นนะครับดูนะครับครูจับนะครับครูเน้นมากเลยนะครับเรื่องการใช้เครื่องมือนะครับดูนะครับเอาเซตเออโทษเอาฉากปรับมุมนะครับปึ๊บนะครับล็อกกับมือเนี่ยนะครับล็อกกับไม้ทีแล้วก็เอามือซ้ายล็อกไว้นะครับแล้วก็มา ทาบนะครับตามจุดที่เรา mark ไว้ตอนแรกนะครับนะแล้วก็ไขว้มือนะครับแล้วก็เขียนเบาๆเลยครับเส้นล่างวันนี้ที่เราจะฝึกก็คือเส้นนี้แหละนะครับนะ อ๋อนักเรียนครับฉากปรับมุมที่ครูให้ไปเนี่ยนะครับนักเรียนนะครับดูนะฮะมันจะมีจุดที่มีปัญหานิดนึงก็คือว่าเจ้าน็อตตัวนี้นะครับนะมันจะเผยอนะครับมันจะเผยอเวลานักเรียนทาบไปเนี่ยนะครับทาบไปกับกระดานนะครับแล้วนักเรียนลูดลงมาเนี่ยนะครับนะมันจะติดกระดาษแบบนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะติดกระดาษมันจะขูดกระดาษนะนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้ามี จุดที่มันขูดกระดาษนักเรียนยกนิดนึงนะครับไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่เห็นไหมครับนะ กระดาษนักเรียนจะเป็นตำหนินะครับนี่ เห็นไหม อยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับอ่านี่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ที่ที่เจ้าเจ้าเจ้าน็อตตัวนี้ไปขูดเนี่ยนะครับนะอ่าแป๊บหนึ่งนะครับ เจ้าน็อตตัวนี้นะครับมันไปขูดนะครับนะแบบนี้นะอย่างนี้นะครับนะอ่ะระวังนิดหนึ่งโอเคนะครับ กลับมานะครับนะ คืองานที่ผมสั่งนักเรียนเนี่ยนะครับ ผมทดลองทำแล้วล่ะนะครับไม่ผมต้องทำอยู่แล้วนะครับไม่งั้นมันจะไม่มีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเวลามันเจอปัญหาอะไรเนี่ยผมก็จะมาบอกนักเรียนนะครับอ่ะโอเคไปต่อนะครับ ปึ๊บข้างล่างหนึ่งเซนนะครับ ข้างบนหนึ่งเซนผมตีกรอบเลยนะครับข้างข้างล่างเนี่ยนะครับผมมาเลยนะครับสองอ่าอีกสองเซนเลยนะครับเป็นจุดๆเลยนะครับ จุดหนึ่งเซนจุดหนึ่งเซนนะครับนะอ่าแล้วก็ใช้ไม้ทีนะครับ นะครับใช้ไม้ทีนะครับลาก ปึ๊บแบบนี้นะครับนะ อ่านักเรียนครับเวลานักเรียนทำเนี่ย นักเรียนต้องละเอียดกว่าผมนะครับอันนี้ผมเร่งกับเวลาด้วยเพราะว่าผมกลัวว่าคลิปเนี้ยมันจะยาวนะครับนะ เวลาผมลากเส้นอะไรบางทีเห็นผมลากไปไวๆเนี่ยนักเรียนห้ามทำตามอย่างนะนะครับนักเรียนต้องละเอียดกับมันนะครับโอเค โอเคครับผมได้กรอบแล้วนะครับ ก็คือนะครับ เอ่อเห็นเป็นเส้นอยู่เนาะน่าจะเห็นนะครับซ้ายแล้วก็ขวานะครับแบ่งครึ่งครับเราต้องการแบ่งครึ่ง นี่นะครับแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งชิดงานด้านซ้ายตั้งด้านขวานอนนะครับนะโอเคแบ่งครึ่ง แบ่งยังไงถึงให้ได้ครึ่งอ่าตอบคำถามเร็วแบ่งไงยัง ถึงได้ครึ่งครับก็วัดระยะทั้งหมดแล้วทำไงต่อ หารด้วยอะไรครับ แบ่งครึ่งก็คือหารด้วยสองนะครับเก่งมากนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราวัดระยะกันนะครับใช้หนึ่งต่อหนึ่งร้อยเนี่ยแหละเป็นตัววัดนะครับนะโอเคนะครับผมวัดปุ๊บ อ่ามันจะได้ประมาณนะครับ สองอ่ายี่สิบหกเซนนะครับพอดีเลยนะครับที่ที่ที่ผมกะไว้นะครับนะคือยี่สิบหกเซนนักเรียนครับ ดูนะครับตรงนี้ต้องดูนิดนึงเพื่อที่เราจะเอ่อไว้ ยังไงดี ไว้ใช้เป็นหลักการในการทำงานต่อในอนาคตนะครับเผื่อนักเรียนไปเรียนในวิชาสำรวจหรือว่าเปลี่ยนสายไปเรียนเป็นช่างสำรวจนะครับนะ ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องที่ต้องดูนะครับนะ ต้องดูนิดนึงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับนักเรียนเห็นตัว สองจุดหก ไหมครับนะตัวเลขสอง เอ่อ ยี่สิบหกเนี่ยนะครับนะเส้นกับตัว ยี่สิบหก เนี่ยมันไม่ตรงนะครับมันไม่ตรงนะครับต่อให้เราวัดตรงแค่ไหนมันก็จะไม่ตรง ในใน ในความเป็นจริงนะครับนะจนทางวิชาการสำรวจเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าระยะจริงเนี่ยมันไม่มีจริง อ่ะฟังดีๆนะครับระยะจริงเนี่ยมันไม่มีจริงนะครับนอกเสียจากว่ามันจะเป็นระยะที่เกิดจากการคำนวณนะครับระยะเนี่ยนะครับระยะจริงเนี่ยที่มันไม่มีจริงเกิดจากอะไรเพราะว่า เราใช้เครื่องมือเนี่ยมันจะมีค่า error ต่างๆเนี่ยเข้ามาประกอบนะครับนะถ้าเกิดนักเรียนคำนวณออกมาเนี่ยนั่นแหละถึงจะเป็นระยะจริงที่เกิดจากการคำนวณอันนั้นเป็นค่าเป็นค่าที่เกิดขึ้นจริงทางวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราวัดต่างๆเนี่ยนะครับ เอ่อถ้า เขียนแบบไปเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราวัดงานต่างๆเวลาเราเขียนแบบไปเยอะๆแล้วเนี่ยเราจะไม่เราจะไม่เราจะไม่เอาแบบเอาเอาไม้สเกลเนี่ยไปวัดในแบบแล้วออกมามาสร้างนะครับเราจะดูเฉพาะค่าตัวเลขเท่านั้นนะครับอันนี้คือกติกาที่ที่ที่เราเป็นกันอยู่เลยนะครับนะในงานก่อสร้างเป็นกันอยู่ในแบบจะเขียนเลยว่าห้ามวัดระยะนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องตัวเลขเนี่ยนะครับต้องติดต่อผู้ออกแบบหรือผู้เขียนแบบเลยนะครับห้ามวัดระยะอันอันนี้ขอให้นักเรียนเข้าใจกันตามนี้ด้วยนะครับนะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อกี้ครูวัดได้เท่าไหร่นะยี่สิบหกใช่ไหมครับยี่สิบหก ยี่สิบหกหารครึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ อ่าก็ได้สิบสามนะครับทุกคนคิดได้อยู่แล้วครูก็วัดจากซ้ายมาใช่ไหมครับหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งออกมาเท่าไหร่ครับสิบสามนะครับ แล้วก็จุดนะครับนะ แล้วก็ขีดเส้นล่างขึ้นไปนะครับขีดเส้นล่างขึ้นไปอ่าผมสมมุตินะครับผมขีดเส้นล่างขึ้นไปนะครับนะ แต่วิธีนี้นะครับนักเรียนเราไม่เราเราจะพยายามไม่ใช้นะครับนะถ้าไม่จำเป็นนะครับนะบางทีเนี่ยเวลานักเรียนเขียนไปนานๆเขียนไปบ่อยๆเขียนแบบไปไปบ่อยๆแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีอีกวิธีหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนในอนาคต นะครับแต่วันนี้ก็แอบสอนได้เลยนะครับคือให้นักเรียนใช้ ฉากปรับมุมเนี่ยนะครับใน สี่สิบห้า องศาเนี่ยนะครับนะไม่ต้องกางเลยนะครับลากเส้นทะแยงมุมออกมานะครับจากมุมด้านซ้ายมุมกรอบด้านซ้ายที่เป็นจุดตัดนะครับมุมกรอบด้านซ้ายที่เป็นจุดตัดนะครับตรงนี้ ปึ๊บนี่เห็นไหมครับมุมกรอบด้านซ้ายที่เป็นจุดตัดที่เจ้าฉากปรับมุมมันไปทาบไว้อยู่นะครับอ่ะครูชี้ให้ดูอีกทีก็ได้ตรงนี้นะครับอ่ะนี่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับลากออกไปเลยนะครับสี่สิบห้านะครับโอเคนะครับ อ่าไม่รู้เรียนจบจะเมากล้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าคนทำก็ <laughs> ก็เมาเหมือนกันโอเคนะครับลากออกไปแบบนี้เลย ปึ๊บนะครับนี่กระดาษเรามันเล็กนะครับเราเลยเลยวิธีนี้ได้นะครับแล้วเช่นเดียวกันครับมุมขวาล่างนะครับนะจุดตัดมุมขวาล่างนะครับ นะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับมุมขวาล่างเห็นไหมนักเรียนเห็นไหมตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับนะลักษณะเดียวกันอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูก็ได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะ นะครับ อ่าโอเค นี่ตรงนี้ นี่นะครับมุมขวาล่างตรงนี้นะครับโอเคนะครับ อ่ามันไม่ได้ใช้อุปกรณ์ไฮเทคอะไรนะครับที่ที่ซูมไปซูมมาเนี่ยครูก็ขยับขาตั้งกล้องเอานะครับนะอ่ะโอเคนะครับ ปึ๊บลากขึ้นไปนะครับ มันไปตัดกับไอ้เจ้าเส้นทะแยงตรงเมื่อกี้เมื่อไหร่ตรงไหนนะครับไปดูกัน ปึ๊บนี่นะครับมันตัดอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้น ซูมเข้าไปอีก นี่ ตรงนี้เห็นไหมครับมันจะมีเส้นฝั่งซ้ายกับเส้นฝั่งขวานะครับเส้นเส้นฝั่งซ้ายนี่เดี๋ยวครูเน้นเส้นไปนิดนึงนะครับนะ ปึ๊บเห็นไหมครับมันจะทำไมครับใกล้เคียงกับเส้นตั้งที่เราลากไว้ ที่วัดไว้ที่สิบสามอ่ะจำได้ไหมตอนแรกอ่ะเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะใกล้เคียงกันเลยแสดงว่า หลักการนะครับแสดงว่าหลักการการแบ่งครึ่งเนี่ยให้นักเรียนนะครับให้นักเรียนใช้ องศาของฉากปรับมุมที่เท่ากันนะครับ องศาของเส้นที่เท่ากันด้วยอะไรก็ได้นะครับฉากปรับมุมฉากตายหรือว่าอะไรก็ได้นะครับนะ แล้วลากจากฝั่งซ้ายฝั่งขวาตัดกันตรงไหนนะครับตัดกันตรงไหนตรงนั้นจะเป็นกึ่งกลางของระยะนั้น โอเคนะอันอันอันนี้บนบนบนแผ่นระนาบนะครับบนแผ่นระนาบอันนี้อันนี้เทคนิคนะครับนะอ่ะโอเค เดี๋ยวพอถึงสักงานครั้งที่สี่ที่ห้าที่หกอะไรประมาณนี้จะมีเรื่องของการใช้วงเวียนนะครับไอตอนวงเวียนเนี่ยยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่นะครับอ่ะโอเคตอนนี้เราได้ละกึ่งกลางหน้าโอเคนะครับทุกอย่างเป็นเส้นล่างไปหมดนะครับเป็นเส้นล่างไปหมดนะครับเส้นล่างก็คือเส้นเบานะครับนะโอเค แล้วไม่ต้องมาลบด้วยนะครับนะ อ่ะดูต้นแบบต้นแบบนะครับบอกว่าด้านซ้ายเป็นเส้นตั้ง นะครับเป็นเส้นตั้งนะครับห่างมองเห็นไหมเอ่ย ครูพยายามเอาใกล้ๆเนาะนะครับแต่ละช่องเนี่ยนะครับนักเรียนจะเห็นไหมครับว่ามันมีรอยจุดอยู่ นะครับจะเห็นได้เลยมองเห็นนะนะครับจะเป็นรอยจุดอยู่นั่นคือมีการวัดนะครับมีการวัดนะครับเนี่ยยิ่งถ้าเป็นเส้นเส้นนอนนี่จะเห็นชัดเลยว่าว่าจุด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 ไปนะครับนะเจ้าเส้นตั้งที่มีการวัดเนี่ยครูเนี่ยขอให้นักเรียนใช้ ไม้สเกลนะครับ หนึ่งต่อร้อยวัดช่องละสามมิล ช่องละสามมิลอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหม อ่าหนึ่งสองสามนี่ช่องนี้นะครับนะสามมิลตรงนี้นะครับนะ เห็นเปล่า อ่านะครับนะอ่าช่องเล็กอะสามช่องเล็กนะครับนะครูตอนนี้ครูมุดหัวลงไปไม่ได้นะครับนะอ่าสามช่องเล็กนะครับหนึ่งสองสาม เร่งหนึ่งสองสามอ่าตรงนี้นะครับนะช่องนี้ วัดเลยนะครับแล้วขีดเส้นเลยนะครับอ่ะลงมือนะครับ ปึ๊บนะครับอ่าซูมไปดูไซ ได้ไหม อ่าพอจะเห็นไหม ปึ๊บนะครับ อ่านะครับ เหมือนเดิมนะครับผมใช้เทคนิคเอา อ่าเจ้าไม้สเกลเนี่ยมาเอาไม้ทีเนี่ยนะครับมาลองไม้สเกลนะครับให้มันสัมผัส แบบนี้นะครับให้มันค้ำกันแบบนี้เป็นระนาบแบบนี้มันจะง่ายขึ้นนะครับนะอ่าโอเคแล้วก็ซูมเข้าไป นะครับนะเพื่อที่จะวัดสามนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ นะครับผมเอาศูนย์เนี่ยนะครับเล็งเนี่ยนักเรียนครับผมย้อนกลับไปคำพูดแรกก็คือ ระยะจริงเนี่ยที่ในเกิดจากการวัดเนี่ยมันไม่มีจริงนะครับมัน error ได้นะครับ แต่แต่ก็ไม่ใช่สามเป็นสี่ เข้าใจนะครับไม่ใช่สามเป็นสี่ สามเป็นห้าไม่ใช่นะครับอาจจะเป็น สามจุด สามจุดศูนย์แปด สามจุดเออคือ error นิดๆนะได้ยอมรับได้นะครับนะอ่าไม่ใช่ว่าแบบจิ้มมั่วไม่เอานะครับนะเราเป็นช่างนะครับขอขอความละเอียดนิดนึงนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวมุดลงไปดูนะครับนะสามอืม อ่า อ่าผมก็จะดูอืมโอเคผมจิ้มเลยแล้วกันนะครับสาม ปึ๊บสาม สามต่อไปเป็นอะไรครับหก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปดนักเรียนท่องสุคูณแม่สามไปเลยสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้าไล่ปึ๊บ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 ไปเลยนะครับนะนะอันนี้ผมคิดว่านักเรียนเข้าใจนะครับพอได้สามเสร็จแล้วทำไงต่อครับ เอาฉากปรับมุมเนี่ยนะครับ ฉากปรับมุมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเอามาทาบนะครับนะจากสามแรกนะครับแล้วลากเบาๆครับลากเบาๆแบบเบาๆเลยนะครับแต่ให้มีเส้นล่างนะครับ เบาขึ้นไปนะครับอย่าให้เกินขอบนะครับ นะอย่าให้เกินขอบทั้งจุดเริ่มและจุดจบนะครับแบบนี้นะครับนะสามแบบนี้ โอเคไหม อ่าโอเคนะ ไม่โอเคก็ต้องโอเคแล้วล่ะนะครับนะเพราะมันง่ายนะครับอ่าครูทำให้ดูเท่านี้ มองเห็นไหมเอ่ยอ่าเห็นอยู่นะครับนะอ่าเห็นอยู่เนาะนี่นะครับเส้นล่างที่ครูอยากได้ ทำยังไงจุดเน้นมันอยู่ตรงไหนการตรวจอยากได้อะไรอยากได้เส้นล่างที่มีน้ำหนักเบาเสมอกันทั้งเส้น นะครับน้ำหนักที่มันเบาและเสมอกันทั้งเส้นไม่ใช่หัวเข้มกลางอ่อนท้ายเข้ม คือแรกๆเนี่ยมันต้องฝึกไงนึกออกไหมครับมันถึงต้องฝึกนะครับนะเอาให้มันเนียน เอ่อเหมือนเอ่ออะไรดี ให้มันเนียนไปทั้งเส้นอ่ะนะครับนะให้มันเนียนสวยไปทั้งเส้นอ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบว่าเหมือนอะไรดีจะจะไปกันใหญ่อีกนะครับจะไม่เข้าใจไปกันใหญ่นะครับนะเอาตามนี้เต็มฝั่งซ้ายเลยนะครับนะโอเค ข้ามเลยนะครับนะมาทางฝั่งขวาบ้างนะครับฝั่งขวา เป็นเส้นอะไรครับ อย่าตอบว่าเป็นเส้นตรงนะครับทุกเส้นมันตรงหมดนะครับนะแต่ทิศทางมันคือ เส้นนอนนะครับทิศทางการนอนนะครับอ่าโอเคผมซูมเข้าไปนะครับจำเส้นล่างจำเส้นร่างที่เราร่างไว้ตอนแรกได้ไหมนะครับนี่แหละประโยชน์ของเส้นร่างนะครับประโยชน์ของเส้นร่างก็คือเป็นแนวในการที่เราจะใช้ วัดงานหรือเป็นแนวในการที่เราจะลากเส้นจริงในอนาคตต่อไปนะครับนะอ่ะโอเคผมเอามาบรรทัดมาตราส่วนนะครับไม้สเกลทาบเลยนะครับ ระวังนะครับ อย่าเผลอหมุนผิดด้านนะครับเพราะว่า ระยะมันจะต่างกันไปเลยนะครับนะหนึ่งต่อร้อยเท่านั้นนะครับสามมิลนะครับ อ่านะครับเข้าไปดูนะครับจากศูนย์นะครับ อ่าโอเคนะครับหนึ่ง สองอ่าท่องแม่สามไปนะครับสาม นะครับสาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสองนักเรียนครับผมขอโทษนักเรียนนะครับ อันนี้ผมวัดจากข้างล่างขึ้นมา ที่ถูกต้องนักเรียนต้องทำจากข้างบนนะครับเอาใหม่นะครับผมทำจากข้างบนก็ได้นะครับนะ โอเคนะครับขึ้นไปข้างบนนะครับนะ นะครับ ละอ่านี่นะครับนะ อ่า อ่ะเดี๋ยวมันจะบังเงานะครับนะ ปึ๊บนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่ง เราไม่ต้องเริ่มจากศูนย์นะครับนะหนึ่ง สองนับย้อนลงมาก็ได้สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้านะครับนะ อ่าโอเคนะครับ แล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดนะครับขีด เออไม่ใช่ไม้บรรทัดขอโทษใช้ไม้ทีนะครับอ่าตายละตายละนะครับเสียสมาธินะครับนะอาใช้ไม้ทีนะครับขีดนะครับ อ่าลากเส้นนอนไปนะครับ ฟืบนี่นะครับนะเบาๆนะครับเบาๆนะครับนะ อ่าแบบนี้นะครับนะจนทำไมครับ ครบทั้งแผ่นเลย อ่า นะครับ โอเคไหม เสร็จจบ ไม่มีอะไรเลยแผ่นนี้หมูตู้นะครับนะ ง่ายมากนะครับนะวิธีการก็คือนะครับ ตีกรอบ นะครับวิธีการทำนะครับผมลำดับนะครับตีกรอบนะครับตีกรอบเสร็จแล้วนะครับ ตีกรอบเสร็จแล้วนะครับแบ่งแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งวัดระยะนะครับแล้วสุดท้ายค่อยมาเก็บกรอบนะครับตีเส้นเข้มเก็บกรอบนะครับแล้วก็ทำไมครับตีเส้นบังคับนะครับแล้วค่อยเขียนตัวหนังสือนะครับนักเรียนดูนะครับตัวหนังสือที่เราคุยกันไว้นะครับจากข้างล่างนะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับจากข้างล่างขึ้นมาเห็นเส้นล่างครูไหมนะครับจากข้างล่างเนี่ยนะครับกรอบข้างล่างขึ้นมาเส้นล่างครูเนี่ยประมาณสองมิลนะครับแล้วจากตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยประมาณสองอ่าประมาณสามมิลนะครับอาจจะสามกว่านิดๆนะครับแต่ไม่ถึงสี่นะครับนะมันมีช่องว่างของมันอยู่นะครับแล้วที่เหลือเหลือเท่าไหร่ช่างมันคือตัวหนังสือเนี่ยถ้ายิ่งเขียนตัวใหญ่นักเรียนจะเขียนยากแต่ถ้าเกิดเขียนตัวเล็กมันจะอ่านไม่ออกนะครับนะเขียนตัวใหญ่มันจะเขียนยากก็คือมันจะเขียนไม่สวยนะครับนะเราต้องใช้วิธีประมาณนี้นะครับตัวประมาณสามมิลครึ่งอะไรเงี้ยนะครับนะเดี๋ยวอีกหน่อยนักเรียนเขียนคล่องมือแล้วนักเรียนจะบังคับได้นะครับนะอ่ะเอาเป็นว่าแผ่นแรกนะครับเส้นตั้งด้านซ้ายเต็มเต็มเต็มพื้นที่นะครับเส้นนอนด้านขวาเต็มพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับนะอ่า ทำอันนี้หนึ่งแผ่นนะครับทำแบบนี้หนึ่งแผ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดู เส้นต่อไปว่าเราจะทำอะไรนะครับโอเคครับ